อืม
ดำปีเลย
ดำ
ดำมันไม่ใช่ดินหรือเปล่า
เน่าหรือเปล่า
เน่าหรือเปล่า น้ำมันออกน้อย อืม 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 อ่า เออมันออกอย่างนี้ดิ ก้อนใหญ่มันยังอยู่
มัน ก้อนใหญ่ไป
เออมีก้อนใหญ่อยู่ไง ออกมาแล้ว อ๋อ คาปูชิโน่ นี่ครับ โอเค อ๋อ เออ อยู่ ไหนอยู่ โอเค เลย เทน้ำครับ เปิดน้ำในอ่างเพิ่มมาด้วย มันจะไหลแค่นี้เห็นไหม
อ๋อออกมาแล้วอ่ะ
มันไหลแค่นี้มันแบบ
เนี่ยมาแล้ว
มันกว่าจะไหลอะแบบมาเต็มมันต้องให้เต็มท่อมันมีท่อแอนอยู่
อ๋อ
มีท่อแอน
โอ้ยคราวนี้แล้วน้ำไม่ไหลเลยพี่
เห็นไหมน้ำที่ออกมาใสนะ
อ่า
ดูจากกล้องก็เห็น ผมไม่ได้เปิดไฟ เอาไฟฉายอยู่ไหนเนี่ย
เปิดต่อ
โอเค ครับเปลี่ยนก้นบ่อแล้วนะโอเค เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นะครับก้นบ่อเลย นะเรียบร้อย ครับ restart ใหม่ อยู่ไปอีก5 ปี โอเคครับ ทุกอย่างปกติแล้วทาง restart ใหม่ โอเคครับ ตอนนี้มีปัญหาอีกจุดหนึ่งครับท่อเมนหน้าบ้านครับ น้ำจากทั้งบ้านทั้งหมดจากการทำงานระบบเจ็ต ไม่มีการไหลออกที่ท่อระบายน้ำเลย ครับ เดี๋ยวไปไล่หากัน